สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน Relax in Heart Podcast นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม เนื้อหาที่เอามาในวันนี้นะครับผมจงรู้จักตัวตนของตัวเองนะครับผม เนื้อหานี้นำมาจากคุณมิ่งขวัญลิลุตประภาพรนะครับผม เขาบอกว่า จากหัวข้อเนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าใครเล่าจะไม่รู้จักตัวเองนะครับแค่มองกระจกก็เห็นแล้วว่าเป็นยังไง หากแต่ว่ากระจกนั้นอ่ะมันไม่ได้ส่องไปถึงจิตใจของคุณแล้วก็ความคิดด้วย จนบางครั้งเรามองเห็นตัวตนเพียงแค่ภายนอกที่หลอกตาของตัวคุณอยู่ก็เป็นได้นะครับ เขาบอกว่าพระอาจารย์ ท่านวอนะครับวชิระเมธีเนี่ยท่านได้เขียนหนังสือไว้ ในหนังสือที่ชื่อว่าคนสำราญงานก็สำเร็จครับบทหนึ่งว่ามนุษย์เรานั้นมีอยู่3ตัวตนครับ การส่องกระจกธรรมดาไม่สามารถมองเห็นได้ทั้ง3ตัวตนนั้นแต่หากจะต้องใช้กระจกแห่งสติถึงจะสามารถมองเห็น3ด้านนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวตนแรกนะครับตัวตนที่เราเป็นอยู่ในทุกๆวันอย่างที่เราเป็นเนี่ย เป็นอย่างที่หลายๆคนเห็นนะครับ มีตัวตนที่เป็นแบบว่า บางคนมีตัวตนอย่างที่ใครๆเขาก็ชื่นใจบางคนมีตัวตนแบบที่ใครๆเขาก็หวาดกลัวนะครับ เพราะตัวตนนี้คือผลของบุคลิกภาพที่เราสะสมมาอย่างยาวนานนั่นเอง ตัวตนนี้คือตัวตนที่เป็นธรรมชาติของทุกคนเรียกได้ว่าในแบบที่เป็นเรานะครับ ตัวตนที่2นะครับคือตัวตนที่เราอยากให้สังคมมองเห็นตัวตนเช่นนี่คือตัวตนที่เราแบบว่าเสแสร้งแสดงอยู่นั่นเองอยู่ที่บ้านอาจจะเป็นแบบนึงแต่เวลาอยู่กับเพื่อนอาจจะเป็นอีกแบบนึงอยู่กับที่ทำงานก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงอีกอย่างนี้เรียกว่าตัวตนที่เกิดจากการเสแสร้ง ฉันเป็นอย่างที่เธอเห็นอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวตนแบบที่3ครับ ตัวตน แบบที่ต้องการไปให้ถึงอนาคต เรียกว่าตัวตนในอุดมคติตัวตนนี้จะชัดเจนมากถ้าถามดารานักร้องซูเปอร์สตาร์ก็จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนคือมีความคาดหวังที่จะเป็นอย่างไรในอนาคต ถ้าไปไม่ถึงตัวตนเดิมๆ มันก็ไม่สามารถพาไปถึงครับมีแต่ตัวตนนี้เท่านั้นที่จะพาไปถึง ตัวตนนี้เรียกว่าฉันควรจะเป็นในแบบที่ฉันเป็น นะครับ จากการที่ได้อ่านหนังสือ ตัวตนคนดังที่พระอาจารย์วอได้เขียนเอาไว้นะครับ ทำให้ผู้อ่านอย่างเราเนี่ยเข้าใจได้ว่าคำตอบที่ได้คงไม่ต่างไปจากที่ท่านเขียนไว้จริงๆสำหรับผู้เขียนนะครับขอใช้คำว่า ตัวตนของเราน่ะนอกจากจะดำรงชีวิตอยู่เพื่อตัวเองแล้วเรามีบทบาทในการดำรงชีวิตเพื่อคนอื่นด้วยเช่นกันดังนั้นเราจึงต้องมีสติระลึกอยู่เสมอครับในขณะที่เราอยู่ในบทบาทนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ เมื่อเราอยู่บ้านแล้วคุณอาจจะเป็นพ่อของลูกๆคุณอาจจะเป็นแสดงความเป็นพ่อที่รักและใจใส่สมาชิกในครอบครัวแต่เมื่อคุณอยู่ที่ทำงานอาจจะมีบทบาทอีกรูปแบบนึงที่คุณจะต้องเอาใจใส่อะไรหลายๆอย่างมากขึ้น นะครับผม ต้องมีความหนักแน่นความมั่นคงนะครับแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับผม ประมาณนี้ สิ่งสำคัญของมนุษย์เรานะครับคือการรู้จักตัวตนคือรู้จักบทบาทหน้าที่รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ นะครับผม รวมไปถึงการควบคุมอารมณ์ด้วยนะครับพยายามอย่าให้มีอารมณ์นะครับ พยายามไม่ตกเป็นทาสของสิ่งเร้าสิ่งยั่วยวนใจที่ทำให้ง่ายไปกับอบายมุขทุกประการนะครับผม ที่จะนำมาสู่ความล้มเหลว มาสู่ตนเองด้วยในอนาคต นะครับ หากว่าคนไหนนะครับที่ไม่เคยฝึกจิตเลยไม่เคยฝึกสมาธิเลย มันก็เหมือนกับการที่รถที่ไม่เคยหยุดวิ่งทั้งกายทั้งใจเหน็ดเหนื่อย เมื่อยไปหมด และกำลังกายถอยถดฮะ กำลัง คือหมดแรงที่จะทำอะไรแล้วสมองก็เฉื่อยแล้วก็ว้าวุ่น เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ย มันจะช่วยให้เราเหมือนกับการที่รถที่กำลังวิ่งและจอดพักเครื่องซ่อมเครื่องเปลี่ยนอะไหล่เครื่องให้รถมันดีขึ้น ทุกคนควรจะมีจุดที่เราต้องพักผ่อนครับ ทุกครั้งที่เราฝึกสติไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม มันเท่ากับว่าเราได้นำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตเรา และเรากำลังก้าวบางสิ่งบางอย่างไปแบบงดงามแล้วก็มั่นคงขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะเดินไปบนหนทางข้างหน้ายังไงก็ตามแต่ เชื่อว่าถ้าหากว่าคุณมีสติอยู่ตลอดเวลาทุกปัญหาคุณจะฝ่าฟันมันไปได้และสุดท้ายคุณจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน นะครับ สำหรับผู้เขียนเขาบอกว่า เรื่องฝึกสมาธิเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่วิธีที่ดีมากๆเมื่อเราได้นั่งสมาธิในเวลาสั้นๆโดยเฉพาะก่อนนอนเนี่ยจิตที่นิ่งที่อยู่กับตัวเองเนี่ยจะทำให้เราเกิดสติและคิดวิธีแก้ไขปัญหา หรือแม้แต่ทบทวนเรื่องที่เราทำมาในแต่ละวันสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำด้วยประการทั้งปวงนะครับสติที่อยู่กับตัวเองเนี่ยแหละ จะทำให้เรา กลายเป็นจิตใจที่สามารถแยกแยะอะไรได้ดีขึ้นเป็นคนมีเหตุผลขึ้นเพียงแต่คุณจะเชื่อหรือทำตามที่จิตของตัวเองคิดหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ ใช้ลองข้อแนะนำนะครับลองใช้เวลาสัก 10-15 นาทีในการนั่งสมาธินะครับผม มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องนับถือศาสนาพุทธเท่านั้นนะครับไม่ว่าใครบนโลกใบนี้สามารถทำได้หมดครับ การปฏิบัติอย่างเงี้ยมันจะช่วยทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆ เมื่อคุณสงบคุณจะเกิดสติครับมันจะนำพาไปสู่ความหนทางที่มันดีขึ้นทางออกปัญหาในชีวิตทุกเรื่อง อย่างแน่นอน ลองทำดูนะครับผมมันจะทำให้คุณรู้จักตัวตนของตัวเองมากขึ้นพร้อมทั้งศักยภาพที่แฝงอยู่ในตัวคุณด้วย แสดงออกคุณถ้าเมื่อคุณทำมันลงไปแล้ววันหนึ่งคุณจะค้นพบตัวเองแบบแท้จริงนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทความของคุณมิ่งขวัญลิรุตประภาพรนะครับบอกได้เลยว่าเป็นอีกเนื้อหาหนึ่งที่ลึกซึ้งนะครับกินใจอยู่เหมือนพอสมควรเหมือนกันเพราะว่า ผมเพิ่งจะได้อ่านเรื่องราวเรื่องนี้เองนะรู้จักตัวตนนะครับ บอกได้เลยว่า ผมชอบมากๆเลยที่ท่านพระอาจารย์วอได้พูดว่าคนเรามันมี3ตัวตนเนาะ ตัวตนแบบที่เราเป็นอยู่ทุกวันกับตัวตนที่เราอยากให้สังคมเห็น แล้วก็ตัวตนที่เราต้องการไปให้ถึงอนาคต นะครับผมชอบมากๆเลยกับแนวคิดนี้ นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้ก็หวังว่าหัวข้อนี้จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ทำให้คุณตกผลึกอะไรได้นะครับผมสำหรับใครที่ กำลังสงสัยเรื่องการ ค้นหาตัวตนของตนเองนะครับผมอาจจะช่วยให้คุณหาได้ตัวเองได้เร็วขึ้นหรือยังไงก็แล้วแต่ ไปแล้วนะครับยังไงวันนี้ก็อย่าลืมผ่อนคลายหัวใจของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม